เอาสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
สวัสดีเสียแซมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆฮะ
กินขนมไข่เฮียครับ ขนมไข่เฮีย
บอแมน
เอาไปแม่บ่
ไม่ใช่
จะมีไพ่เรียกฮะ
ขนมไข่อะไรไม่รู้
ได้วิ่งกี่ตัวแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีลิลลี่ด้วยครับ โอ้ลิลลี่โอ้เจาะ <laughs> กำลังเจาะนมเลย <laughs> กำลังกินขนมนะครับใช้เสียงในฟิล์มมานี่ ปึงเจาะนม
ต้องตามเจเต้มา
อ่ะ
บ้านไม่ได้
ว่าไม่ได้
ใช่ไหมนี่
อ่ะสวัสดีครับโอ้สวัสดีเสียเดครับ
สวัสดีครับ
ผมบอกผมบอก
สวัสดีเต้ยที่เด็ดประสาทซิ่งบ่ โอ้ บายเลยนี่ดันกลบสะนี่ เต้ยงานนี้หมดไปกี่ร้อยเที่ยวแล้วนี่
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยดันไปกี่ร้อยเที่ยวแล้ว
สี่ร้อยกว่าแล้ว
ปาด โอ้ดันเก่งใช่ไหม ว่าวันนี้ทำไมเซ็กควันเยอะแท้ นี่ครับเซ็กผมซื้อ ให้ข่าวว่าแหนบหักนะครับนี่ น่าจะประมาณสองตัวครับงานนี้ ขาดทุนยับเยินเลยครับ ควันเยอะมากครับ ควันนี้ออกทั้งข้างข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะควัน <laughs> ไก่ย่างครับไก่ย่าง เต้ยวันนี้คุณได้กี่เที่ยวแล้วนี่ ถึงแปดสิบยัง
อย่างหรอมะ
นี่
ร้อยแล้ว
ไม่พี่ได้
ห้อย
ได้วิ่งกี่เที่ยวแล้ว
ยี่สิบหรือสามสิบ
โอ้ร้อยเที่ยวแล้วตัวสัน
ยี่สิบ
เห็นบ่ เมื่อยี่สิบกับสามสิบอ่ะ
ปาด
ก็รอบละสิบแม่นบ่
ก็ลุงเหนียวเพิ่งแต่ ได้สิบเที่ยวนี่แล้วก็วิ่งรอบใหม่นี่
เกือบแปดสิบแล้วนี่
อืม วันนี้น่าจะเสร็จครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
โอ้นี่ใครเลี้ยงขนมนี่
โอ้สีมิมครับสีมิม
โอ้
อิ่มมากเลยครับ อิ่มมากเลย
นิ่ง กินนมมั้ง ปังนมบัด ขนมขนม ขนมครับวันนี้เลี้ยงขนมแซมวิ่งครับ
อิ่มมากเลยครับกินอะไรไม่ได้อีกแล้ว กินแล้วจนจนยิ้ม
เดี๋ยวเราไปดูที่ขุดว่าช่างเขียว ขุดยังไงครับนี่ สระลูกใหญ่นี่ก็เต็มแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ เหลือลูกเล็กครับน่าจะประมาณอีกประมาณคนละ สามเที่ยวก็เต็มแล้ว สรุปแล้วงานนี้ประมาณห้าร้อยเที่ยวครับ เราอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ โอ้ช่างเขียวลอกอีกแล้ว ลอกคลองลอกคลอง นี่ครับลอกคลองครับ โอ้ย จัดหนักจัดเต็มครับช่างเขียว ดินแบบนี้นี่ถมสระนี่เปลืองมากนะครับนี่เปลืองดินมากเลย ปกติดินถมสระนี่ ถ้าเป็นดินดานหรือดินเหนียวนี่จะจะถมไวนะครับ เอ้าใครขับ โอ้เสียปลั๊กตัวนี้ นี่ครับมีมือสองขับ แซกผมเซอร์อยู่นู่น สบายเลยครับแซกผมเซอร์ วันนี้น่าจะไม่ได้ย้ายนะครับเพราะว่าเราต้องแต่งสระนะครับนี่ ผมเสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งสระ เพราะว่าสระเรายังไม่ได้แต่งนะครับขอบสระ นี่เรากองดินไว้นะครับเพื่อจะปิดกั้นแล้วก็แต่ง แล้วก็เหลือวางท่ออีกใบหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะวางท่อ วางท่อแล้วก็ทำถนนข้ามมานะครับ นี่ครับบรรยากาศพื้นที่หน้างาน ส่วนต้นไม้ก็เจ้าของเขาจะตัดออกครับ ตอนแรกมันเป็นสระนะครับเขายังไม่ตัดเพราะว่าถ้าตัดแล้วมันจะลงไปในสระ พอมันล้มลงไปในสระนี่คนตัดจะยาก เขาก็เลยบอกว่าให้ถมก่อนนะครับแล้วค่อยตัดทีหลัง ก็ทำตามเจ้าภาพนะครับตามใจเจ้าของงานนะครับ สั่งแบบไหนเราทำตามนะครับ แล้วแต่เจ้าของนะครับ ตรงนี้นี่เจ้าของบอกว่า ร่องน้ำนี่ห้ามปิดนะครับเพราะว่าถ้าปิดนี่น้ำมันจะไปทั่วเลยเพราะว่าน้ำมันแรงมากน้ำมาจากข้างบนนะครับ เพราะข้างบนเป็นที่สูงนะเป็นหมู่บ้าน มันก็จะไหลจากหมู่บ้านนะครับลงมาตรงนี้เลย เจ้าของก็เลยบอกว่าลอกให้มันโล่งๆ ให้น้ำมันไหลสะดวกสะดวกหน่อย นี่ครับจัดเต็มครับช่างเขียว คุณภาพและผลงานที่เหนือชั้นครับนี่ นี่ครับเพราะเหตุนี้นะครับงานเราถึงได้เยอะนะครับเพราะว่าช่างเขียวนี่ ทำงานละเอียดนะครับแล้วก็จัดเต็มทุกคันนะครับ งานก็เลยมีเพิ่มเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีบุ๊กงานนะครับรออยู่ประมาณ สองงานนะครับ ที่เป็นงานลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับขุดได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับเจ้าเขียวมรกต ถือว่าสมบูรณ์ครับกลับมา ปึงปังอีกครั้งนะครับหลังจาก เปลี่ยนเครื่องไปหลายตัว <laughs> เครื่องตัวนี้นี่จบเลยครับผ่านแล้ว เอามาก็เปลี่ยนประเก็น ตกใจนะครับป๋าตุงนี้ตกใจมากเลย ต่างคนต่างสันนิษฐานไปต่างๆนานานะครับว่าเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ สุดท้ายนี่ประเก็นประเก็นขาบนะครับเอ้ยประเก็นประเก็นขาดขอโทษนะครับประเก็นขาดแล้วก็ข้าม มันข้ามสูบนะครับมันก็เลยมีปัญหานะครับ ตอนนี้นี่ความร้อนปกติครับ ขุดแบบแดดเปรี้ยงๆนี่ความร้อนยังปกตินะครับ ถือว่าผ่านครับคันนี้ แต่กว่าจะผ่านนี่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับป๋าตุงนี่ <laughs> หมดกับคันนี้นี่หลายตังค์เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ